สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NiaGamerCh กันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ อยู่กับช่อง NiaGamerCh นะครับ วันนี้จะมาสอนสร้างเกมจากโปรแกรม Scratch นะครับ อ่ะ อันดับแรกนะครับให้เราเปิด Google Chrome ขึ้นมา แล้วให้เรา search ว่า Scratch นะครับ S C R A T C H นะครับ อ่า แล้วก็ dot mit dot dot mit dot edu นะครับ แล้วก็กด search ไปเลยนะครับ อ่า ก็จะเข้าเว็บมาลักษณะคล้ายๆประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่ยังไม่เคยล็อกอินก็อย่าลืมล็อกอินด้วยนะครับ เวลาเซฟงานงานจะได้ไม่หายนะครับเนาะ อ่ะ พอเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับ ต่อไปมาเริ่มอันดับแรกเลยก็คือให้เรากดสร้างมุมขวาตรงนี้นะครับด้วยมุมซ้ายบนนะครับ กดสร้างให้เรียบร้อยนะครับ อ่า แล้วทำโปรแกรมก็จะทำการโหลดสักครู่นะครับ แล้วก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะ ต่อไปนะครับ เมื่อเข้ามาในนี้แล้ว ผมนะครับจะมาสอนฟังก์ชันที่อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ที่เป็นสีฟ้าฟ้าสีเหลืองสีเขียวอะไรนะเนี่ยเมนูด้านข้างตัวนี้นะครับ จะบอกว่าใช้ทำอะไรบ้างนะครับ เมนูไหนที่ผมรู้บล็อกคำสั่งไหนที่ผมรู้ผมก็จะบอกนะครับบล็อกคำสั่งไหนไม่รู้ก็จะข้ามๆไปเนาะก็ผิดๆถูกๆก็ขออภัยด้วยนะครับ มาอันดับแรกนะครับ มาดูบล็อกแรกเลยบล็อกสีฟ้านะครับ motion motion ก็คือการเคลื่อนที่การเคลื่อนไหวของเรานะครับ motion เนาะอ่ามาดูที่ motion เอ้ย motion ในบล็อกแรกนะครับบล็อกแรกก็จะเป็นคำสั่ง move นะครับคำสั่ง move ก็รู้กันอยู่แล้วว่าทำอะไรนะครับ เพราะว่า move แปลว่าเดินใช่ไหมครับ step step แปลว่าเก้า move ten step ก็คือเดินไป สิบเก้า ดูนะครับ สังเกตตัวละครแมวดีๆนะครับ เมื่อผมคลิก เห็นไหมครับ ตัวละครของผมจะเดินไปด้านหน้า สิบเก้า แต่ถ้าเกิดผมให้มันลบสิบนะครับ ลบสิบอ่ะ มันก็จะเดินถอยหลังมา สิบเก้า แบบนี้นะครับ อ่าจบไปแล้วสำหรับคำสั่ง move ต่อไปคือคำสั่ง turn นะครับคำสั่ง turn แล้วก็หมุนนะครับ อันนี้คือยังไงมาดู กดปุ๊บตัวละครเราจะหมุนแบบนี้นะครับ ถ้าเป็น turn ไปอีกด้านหนึ่งก็จะหมุนกลับอ๋ออ๋ออ๋อมันซ้อนกันแป๊บนึงครับ มันไม่หมุน เนี่ยเห็นไหมครับ นี่คือคำสั่ง turn นะครับ เราสามารถกำหนดองศาได้ อยากให้หมุน เก้าสิบ องศา แล้วก็กดไปปึ๊บปึ๊บ เห็นไหมครับ มันก็จะหมุนทีละ เก้าสิบ มา ต่อไปเป็นคำสั่ง go to นะครับคำสั่ง go to go to random หมายถึงอะไร go to random ก็คือหมายถึงคำว่าการที่มันจะสุ่มพิกัดในการเกิดของมันนะครับ ก็คือ สมมตินะ ผมอยากให้เกิดนี้ แต่ผมไม่ใช้ go to random มันก็เนี่ยเห็นไหมมัน spoil ไปมันแบบเอ่อไปเรื่อยๆอ่ะสุ่มตำแหน่งของมันอ่ะใช่ไหมครับ ต่อไปถ้าเราคลิกตัวนี้มันจะมีลงมา แล้วก็ mouse pointer หมายความว่ายังไงอ่ะมันจะมาหาเมาส์เรานะครับ สมมติเมาส์ผมอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับตึ๊บเห็นไหมครับ มันก็จะไปหาหาเมาส์เพื่อให้เห็นภาพชัดๆนะครับ ผมจะใช้ when เมื่อคลิกตรงเขียวนะครับ แล้วก็ forever มาใส่ด้วยกันนะอ่าแบบนี้ลอง run เห็นไหมครับ เมาส์ไปไหนมันก็ตามไปนะครับ นี่คือคำสั่ง go to mouse pointer นะครับอ่ามาดูกันต่อนะครับต่อไป go to x y go to x y นี่ก็คือจะกำหนดแบบที่ชัดเจนเลยนะครับ สมมติว่าผมนะครับอยากให้ไอตัวแมวนี่นะครับ มาอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ตรงนี้นะครับ ผมก็ดูพิกัด x x เท่ากับสองผมก็มาใส่ x ตรงนี้เท่ากับสองอ่ะ y เท่ากับ y เท่ากับหนึ่งร้อยสิบเจ็ดใช่ไหมครับเอ้ยไม่ลบหนึ่งร้อยสิบเจ็ดลบหนึ่งหนึ่งเจ็ดอ่ะแล้วสมมติแมวเคลื่อนที่ไปอยู่ที่อื่น แมวเคลื่อนที่ไปอยู่ที่อื่น เรากดปุ๊บ เห็นไหมครับ มันก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับ อ่า ต่อไปมาดูคำสั่งนี้นะครับ เอ่อคำสั่งนี้ผมอ๋อให้มันเคลื่อนที่นะครับ เคลื่อนที่แบบไม่ใช่วาร์ปไปนะครับ ให้มันแบบไหลไปนะครับ ไหลไปที่ไหนก็ได้ในเวลาหนึ่งวิ ก็คือสุ่มตำแหน่งนะครับหนึ่งวินี้ไปที่ไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่เร็วจะช้าเห็นไหมครับ แต่ถ้าเกิดเป็น mouse pointer มันก็จะตามเมาส์เราแบบขยับขยับนะครับในหนึ่งวิ แบบนี้นะครับ อ่า ลักษณะนี้เลย ส่วนอันนี้ก็คือเคลื่อนที่แบบตำแหน่งเจาะจงนะครับ ก็คือแบบสมมติเราอยากให้ตัวละครแมวเรามาอยู่ตรงนี้ฮะไม่ไม่ไม่ให้อยู่พิกัดศูนย์ทั้งหมดเลยนะครับ x ศูนย์ y ศูนย์นะครับ x ศูนย์ y ศูนย์แล้วตัวแมวเรามาอยู่ตรงนี้นะครับ เราคลิก เห็นไหมครับ ตัวแมวเราอยู่ตรงนี้ อ่า เราคลิก เห็นไหมครับ มันจะไม่ใช่วาร์ปไปเหมือน go to x y เลยนะครับ มันจะเป็นแบบค่อยๆสไลด์ขึ้นไปนะครับ เหมือนมันเดินนะครับ ขอกำหนดไอ้นี่ใหม่ก่อน ให้เป็น เก้าสิบ ตัวละครมันเอียง เดี๋ยวๆตัวละครมันเอียงไปหนึ่งขอกำหนดอ่ะโอเค อ่ะ ต่อมานะครับ มาดูตรงนี้ point direction หมายถึงอะไร หมายถึงตรงนี้แหละ เนี่ย ที่ผมกดอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือให้สลับหน้าแมวนะครับสมมติผมเป็นลบเก้าสิบนะครับลบเก้าสิบก็คือแมวจะหันหน้าไปอีกฝั่ง อ่า แบบนี้แต่ว่ากลับหัวนะครับ วิธีทำให้แมวไม่กลับหัวทำยังไง อันดับแรกปรับเป็น เก้าสิบเหมือนเดิมก่อน อ่า แล้วต่อไปมากดที่ direction มุมด้านล่างตรงนี้นะครับ เนี่ยจากลูกศร จากลูกศรที่มันเป็นวนๆแบบนี้ หรือว่าเป็นลูกศรที่มันวนๆแล้วก็มีขีดทับแบบนี้ให้เป็นให้เราเปลี่ยนเป็นอันกลางนะครับ ก็คือสองฝั่งมันจะสลับแบบสลับแค่พลิกตัวเฉยๆนะครับพลิกตัวละครเฉยๆมันจะไม่หมุนตัวละครนะครับเห็นไหมครับอ่านี่คือคำสั่ง point in direction นะครับ ต่อไป point point วานะครับอ่าออกเสียงไม่ถูกขออภัยด้วยนะครับ อันนี้คือมันจะหันไปตามเมาส์นะครับ เมาส์เราอยู่ด้านล่างล่างมันก็หันไปตามเมาส์อ่าแบบนี้นะครับ ต่อไป change x by change x y หมายความว่ายังไง หมายความว่า change ก็คือเปลี่ยนค่านะครับ change ก็คือเปลี่ยนค่าไปทีละสิบอ่าเห็นไหมครับเจ้าตัวละครแมวของเราก็จะเคลื่อนที่ไปด้านหน้าทีละสิบนะครับ เดี๋ยวตัวละครมันกลับด้านแป๊บนึง ขอแก้แป๊บนึงตัวละครกลับด้านอ่ะลักษณะประมาณนี้นะครับ ตัวละครเราก็จะเดินไปด้านหน้าทีละสิบเก้านะครับ ส่วน set set หมายความว่ายังไงเซตก็คือเป็นเซตก็คือเป็นการตั้งค่าให้อยู่ค่าเท่านั้นเลย เราเซตเป็นศูนย์มันก็จะกลับมาศูนย์ไม่เคลื่อนที่ไปไหนเลยนะครับ change y ก็ทำงานเหมือนกันกับ x เลย ถ้าเป็นบวกก็ขึ้น ถ้าลบก็ลง อ่า x ก็ถ้าบวกก็ไปด้านขวา ถ้าลบก็ไปด้านซ้าย เซตก็ใช้เหมือนกันเลยนะครับ เซตของ y ก็ใช้เหมือนกันกับ x เลยนะครับ ต่อไปคำสั่งนี้ถ้าโดนขอบให้ทำอะไรนะครับ ถ้าโดนขอบให้ทำอะไร อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ ผมไม่เคยใช้ ลองเอามาใช้ดูนะครับ เออ ช่างมันเถอะนะครับ ถือว่าคำสั่งนี้ไม่ผมไม่เคยใช้นะครับ ก็เลยบอกไม่ได้ ส่วนไอ้เจ้าจุดๆแบบนี้เดี๋ยวมาบอกใน อี พี สองนะครับ อ่ะ มาดูคำสั่งที่สองครับ อยู่ในหมวดสีม่วงนะครับ หรือคำว่า look นะครับ มาดูกันที่ look นะครับ อันดับแรกบรรทัดแรกเลยจะเป็นคำสั่ง say say hello hello two second ก็คือให้พูดคำว่า hello สองวินะครับ ดูครับ อ่า hello สองวิ แล้วค่อยทำงานอะไรต่อนะครับ ก็คือถ้าเกิดเอา say มาธรรมดา สมมุติกด say ธรรมดานะครับ มันก็จะเป็น hello y y y ผมเขียนแบบนี้นะ มันก็จะเป็น y y เลย ไม่มี hello เพราะว่ามันทำงานทันทีมันก็ hello แล้วก็ y เลยแบบ เรามองไม่ทันอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นอันนี้ มันจะทำงาน hello สองวิ แล้วค่อยไปทำงาน y y y เข้าใจนะครับ อ่า ต่อมานะครับคำสั่ง think think ก็ใช้คล้ายๆกันเลย think ก็มันใช้คล้ายๆกันเลยนะครับ กับคำสั่งเอ่อ say นะครับ ก็ใช้แบบเดียวกันเลยก็ได้ เนี่ย อันนี้ต่อไป switch costume อันนี้ switch costume นะครับ จะหมายถึงเราเปลี่ยนท่าทางของตัวละครเรานะครับ เปลี่ยน เอาง่ายๆ เปลี่ยนเสื้อผ้า อ่า เห็นไหมครับ สวิตช์สองก็จะเป็นท่าที่สอง อ่า แบบนี้นะครับ นี่ costume ก็คือให้มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆของมัน แบบที่เราไม่ต้องมากำหนด background background ก็คือเปลี่ยน background ใน stage นะครับ เดี๋ยวมาสอน stage costume อะไรพวกนี้เดี๋ยวจะมาสอนทำอยู่ใน EP สอง นะครับ EP นี้เอาคำสั่งไปก่อน อ่ะ ต่อมา change size by change size by ก็คือปรับขนาดตัวละคร change ก็คือเปลี่ยน เปลี่ยนให้มันใหญ่ขึ้นทีละสิบ เปลี่ยนให้มันเล็กลงทีละสิบ อ่า เห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไป set size to set size to ก็คือกำหนดให้ใช้เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบ มันก็จะอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบ ค้างไว้เลยนะครับ ถึงกดเท่าไหร่ก็ไม่เปลี่ยนนะครับ ถ้าเกิดกำหนดไซส์ให้เป็นสิบนะครับ มันก็จะเล็กลงเป็นสิบแบบนี้นะครับ อ่ากำหนดให้เป็นหนึ่งร้อยเหมือนเดิม อ่ะ ต่อไปมาดูที่คำสั่ง change color effect by ก็คือนี่ครับ เปลี่ยนสีตัวละครไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือตัวนี้เราสามารถสุ่มได้ว่าจะมีกี่สี สมมติเราเอาหนึ่งสีมันก็จะมีแค่หนึ่งสี สองสีมันก็มีแค่สองสีแบบนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ต่อไป set set ก็คือเปลี่ยนค่าให้เป็นค่านั้นเลยนะครับ ส่วนต่อไป clear ก็คือลบเอฟเฟกต์ทั้งหมด ปึ๊บ เห็นไหมครับ อ่า ต่อไปมาดูที่คำสั่ง show นะครับ show ก็คือ show แปลออกมาก็คือแสดงนะครับ hide ก็คือซ่อน อ่ะ เข้าใจความหมายแล้วก็คือเอาไว้แสดงกับซ่อนตัวละครแค่นั้นนะครับ ต่อไป go to front layer front กับ back มันจะมีสองอันแค่นี้นะครับ back ก็คือไป layer ท้ายสุดก็คือไปแบบท้ายเลยแบบแบบถ้าเสกของสิ่งอื่นมา แล้วทีนี้มันบังอยู่ก็คือมันจะมองไม่เห็นแต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็น front ก็คือมันจะอยู่หน้าสุดเลยนะครับ อ่า อันนี้ก็คือเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะมีบอกว่าจะอยู่ layer ไหน layer ไหน อันนี้จะกำหนดได้เยอะกว่านะครับ อันนี้ก็ใช้ไม่เป็นเหมือนกัน อ่ะ โอเคครับ มาดูคำสั่งต่อไปคำสั่ง sound นะครับ ในหมวดหมู่ sound นะครับ ก็จะมี play sound อันนี้ก็จะจะเป็นเสียงของมันนะครับ อ่า play sound อัน เออ นั่นแหละนะครับ play sound เล่นจนกว่าเสียงจะจบนะครับ ก็คือเล่นไปเลย อ่า เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือ แบบนี้เลย เนี่ย อันนี้ก็คือกด กดรัวๆเหมือนกันนะ แต่มันจะเล่นจนจบเสียงถึงจะเล่นเสียงใหม่นะครับ แต่อันนี้ก็คือเสียงใหม่ได้เลยรัวๆนะครับ อันนี้คือ stop sound all สมมติเปิดเสียงอยู่ อ่าแล้วก็กด stop ก็คือมันจะหยุดทั้งหมดเลยนะครับ อ่ะ change อันนี้คือ change เปลี่ยนเสียง อันนี้ผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกันนะ อ๋อรู้แล้ว เสียงให้ออกซ้ายขวาเลยยังไง สมมตินะครับผมเปลี่ยนเป็น pan เสียงก็จะแหลมขึ้นนะครับ เป็นการกำหนดเสียงว่าให้แหลมขึ้น เล็กลงอะไรยังไงนะครับ อ่า เซตก็คือการเปลี่ยนค่า clear ก็คือการลบออก เห็นไหมครับ เป็นเสียงปกติ ต่อไป change volume by change volume by นี่ก็คือ volume ก็คือเสียงใช่ไหมครับ ให้เปลี่ยนเสียงเพิ่มขึ้นลดลงทีละเท่านั้นเท่านี้ก็ว่าไปเซตก็คือการที่กำหนดค่านั้นเลยนะครับ ต่อไปมาที่มาที่หมวด Event นะครับ หมวด Event ก็จะมีสิ่งที่ใช้ประจำใช้ทุกๆทีทุกๆ ครั้ง ก็จะเป็น when I click ธงเขียวนะครับ ก็คือเมื่อคลิกไว้ที่ flag นะครับ หรือว่าธงนะครับ ก็จะทำการเริ่มเกมเนี่ยธงเขียวตัวนี้ อ่า ก็จะเริ่มจากคำสั่งนี้ตลอดนะครับ อ่ะ ต่อไปก็คือ check when จุดจุดจุด key press นะครับ ก็ถ้าเกิดเรากดปุ่ม space bar ถึงจะให้เริ่มอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้หลายปุ่มเลยเนาะ ต่อไปก็คือ when this sprite click ก็คือถ้า sprite นี้โดนกดให้ทำงาน อ่า เห็นไหมครับ ถ้าอันนี้ก็คือเป็น backdrop switch เอ่อ อันนี้ก็ไม่เคยใช้เหมือนกันนะครับ เก็บ ฮะ อะไรนี่ อะไรนี่ เออ ช่างมันเถอะ อ่า อันนี้ก็ไม่เคยใช้เก็บ อ่ะ มาดูที่อันนี้ when I receive message ก็คือ อันนี้จะเป็นกระจาย broadcast นะครับ broadcast เป็นการกระจาย broadcast นะครับ ก็คือ ไอ้ตัวนี้ when I นี้กระจาย broadcast เราสามารถสร้างชื่อ broadcast ของเราได้ โดยการมากดที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีคำว่า new message นะครับ หรือกด broadcast ตรงนี้เรามี new message นะครับ ใช้ควบคู่กันเนาะ เช่น อันนี้เช่นนะครับ ผมทำให้ดู เช่น ถ้าเกิด เอ่อ ถ้าเกิดปุ่ม space bar โดนกดนะครับ ให้ทำการ เอ่อ กระจาย broadcast ที่ชื่อว่า no ออกไป no กระจาย broadcast no แบบนี้นะครับ อ่า เมื่อกระจาย broadcast no ให้ทำอะไร ให้ทำการซ่อน layer นี้อะไรประมาณนี้ ลองดู ซ่อนแล้วก็จะเอา hide มาก่อน อ่า นะครับ แล้วก็เมื่อได้รับ broadcast when I reset แล้วก็เปลี่ยนให้เป็น no เมื่อได้รับ broadcast no นะครับ อ่า กด run ลองกด space เห็นไหมครับ มันก็จะหายไปเลย อ่า ลักษณะคล้ายๆประมาณนี้เนาะ ต่อไปมาดูคำที่คำสั่ง control นะครับ control control หมายถึงอะไร หมายถึงการควบคุม อ่า wait one second ก็คือให้รอหนึ่งวิแล้วทำอะไรต่อ อ่า แบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือ อ่านไม่ออกนะ แต่ว่าจะแปลให้ฟังก็คือเป็นการทำงานซ้ำทั้งหมดกี่รอบเราสามารถกำหนดได้นะครับทำงานซ้ำทั้งหมดสิบรอบก็สมมติให้มันเดิมทั้งหมด ให้มัน play sound เสียงแมวเมื่อกี้สิบรอบก็กดปุ๊บมันก็เมียวเมียวเมียวไปครบสิบรอบ หรือเราจะตั้งให้เยอะกว่านี้ก็ได้ หรือยังไงก็ได้นะครับ ตามที่เราสบาย อ่ะ forever forever ก็คือการทำงานตลอดเวลาไม่มีเวลาหยุดเลยครับจนกว่าจะคลิกปุ่มสีแดงหรือว่า stop นะครับ ถ้าคลิกธงเขียว มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นยกเว้นจะเอามาใส่กับเมื่อคลิกแฟลชนะ อ่า นี่นะครับ forever ทำงานตลอดเวลา ต่อไป if then if then ก็คือถ้าเกิดทำอะไรสักอย่าง ถ้าเกิด ถ้าเกิดตัวละครแมวตัวเนี้ยไป touching กับไอตัวเมาส์เอ้ยไป touch กับขอบแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดตัวละครเราไป touch กับขอบให้ทำอะไร อาจจะให้ตัวละครเราหายไปก็ได้นะครับ อ่า ลักษณะประมาณนั้นนะครับ ต่อไปก็คือ if else if else ทำอะไร if else ถ้าเกิดตัวละครเราไปชนขอบ อ่า เมื่อตัวละครเราเป็นคนสอบ ให้แสดงคำว่า ให้ซีถามว่าชื่ออะไร แล้วถ้าไม่ให้ทำการ ให้ทำการอันให้ทำการเขียนบอกว่า ไปเดินไปชนขอบซะ อะไรประมาณนี้ อ่า ต่อไปคำสั่ง which อันนี้ผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกันนะครับ ข้ามไปก่อน อันนี้เหมือนกัน อ่ะคำสั่ง stop all stop all หมายความว่ายังไง stop all ก็คือหยุดทั้งหมดนะครับ ส่วน stop this sprite ก็คือหยุดเฉพาะ sprite นี้นะครับ อันนี้ stop เฉพาะ sprite นี้ เออ นั่นแหละครับ อ่า ต่อไป when I start at clone ก็คือ เริ่มเมื่อที่มีการโคลนตัวละครนั้นออกมานะครับ เช่นผมเอา Forever ออกมา แล้วต่อไปนะครับ ผมจะให้เมื่อคลิกธงเขียว เมื่อคลิกธงเขียว ให้ทำการสร้าง Object ตัวเองขึ้นมาคือ myself ตัวเอง อ่า คลิกธงเขียว ก็จะสร้างตัวเองออกมาแบบนี้นะครับ เป็นสองตัว อ่า เริ่มเมื่อ เริ่มเมื่อไหร่ครับ เริ่ม เริ่มเมื่อโคลนตัวเองออกมา เริ่มเมื่อโคลนตัวเองออกมา ผมจะให้ move ไปด้านหน้า สิบเก้า อ่า ลองดูใหม่นะครับ เห็นไหมครับ ตัวที่โคลนออกมาใหม่ก็จะเดินไปด้านหน้า สิบเก้า แบบนี้นะครับ โอเค อันนี้หมดไปแล้ว เอ้ย ยังไม่หมด delete clone คือยังไง ก็คือการลบตัวโคลนเมื่อกี้ออกไปแค่นั้นครับ มาดูคำสั่งต่อไปนะครับ เป็นคำสั่ง sensing sensing เป็นคำสั่งที่ใช้อาจจะบ่อยที่สุด หรืออาจจะไม่ได้ใช้เลยสำหรับบางคนนะครับ แต่ส่วนมากใช้เยอะนะครับ มาดูที่ touching กันก่อน touching ก็คือการแตะนะครับ สมมติแตะถ้าให้ touching เมาส์ อ่า มันก็จะเอาไปใช้ควบคู่กับ if อะไรพวกนี้ หรือว่าคำสั่งแบบใน operator แบบนี้นะครับ อันนี้ขอข้ามไปเลยนะครับ ต่อไปคำสั่ง operator นะครับ ก็จะเป็นการเอาตัวเลขหรือว่าเอาค่าต่างๆ ที่เราได้มาพวกนี้เนี่ยที่เป็นค่าที่เป็นเครื่องหมายติ๊กถูกอะไรพวกนี้เนี่ยเนี่ยนะครับ ที่เป็นวงกลมที่ผมบอกว่าจะมาสอนใน อี พี หน้านะครับ เนี่ยเป็นวงกลมแบบพวกเนี้ยนะที่มันมีเครื่อง check box ให้ด้านหน้า นี่แหละครับ การเอามาบวกกันหรือว่าคูณกันหารกัน หรือเราจะกำหนดเลขไปว่า สิบ บวก สิบ อะไรประมาณนี้ แล้วก็กำหนดเลขของเราไป แบบนี้เอามาบวกกัน อ่า มันก็จะได้ค่าออกมานะครับ หรือจะเอามาหารมาคูณอะไรกันก็ได้ ต่อไป pick random หนึ่งถึงสิบ ก็คือ การรันเลขอะไรก็ได้ หนึ่งถึงสิบ นะครับ อ่า ต่อไป อันนี้ก็จะเป็นตรวจสอบว่าค่ามากกว่าน้อยกว่า เนี่ย สามอันนี้มากกว่าเท่าน้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับ อันนี้ก็จะเป็น and และ และก็คือการทำงานด้วยกันนะครับ และสมมุติต้องให้ตัวไอ้ไอ้ตัวนี้เดินมาแตะกับขอบ และมีตัวเลขคะแนนที่บวกกันได้เท่ากับ สิบ ถึงจะทำการให้รันต่ออะไรประมาณนี้นะครับ อคำสั่ง อก็คือหรือ หรือนะครับ ถ้าเกิดให้ตัวละครนี้ไปแตะกับขอบ หรือมีคะแนนเท่ากับ สิบ ถึงจะทำงานครับ ต่อไป not ก็คือ ถ้าเกิดไปชนกับขอบห้ามทำงาน อ่า ประมาณนี้ pattern จอน จอย เออ เออ นั่นแหละ อ่านไม่ออก ก็คือจะเป็นการเซตค่าออกมาสองค่านะครับ อ่า ต่อไปคำสั่งนี้นะครับ คำสั่ง rester ก็คือจะให้มีตัวหนังสือออกมากี่ตัวก็กำหนดไปตามที่เรากำหนดใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ ก็คือจะเป็นการเลือกตัวหนังสือตัวนั้นๆนะครับ ออกมาโชว์ สมมติเราเลือกเป็นตัวสุดท้ายก็คือตัวที่ A P P L E ตัวที่ห้านะครับ มันก็จะแสดงตัว E ออกมานะเห็นไหมครับ ตัวที่ห้าคือตัว E อ่า ต่อไปนะครับ มาดูคำสั่ง and เอ้ยไม่ใช่ mod ไม่เคยใช้ อันนี้ random ก็ไม่เคย อ่ะ หมดไปแล้วสำหรับโหมด operator นะครับ ต่อไปมามาดูที่โหมด variable นะครับ variable variable ใช้ทำอะไร ก็คือ อันนี้เอาง่ายๆนะจะเป็นค่าตัวแปรนั้นนั้นนะครับ เช่น myself ผมอยากจะเปลี่ยนชื่อนะครับ เปลี่ยนชื่อให้ myself เป็นคำว่า score นะครับ ก็ score s t o r e score อ่ะก็จะได้เป็นค่า score สมมติทำเกมทำเกมแล้วก็ต้องมี score ใช่ไหมครับ ก็ใช้ตรงนี้ set ก็คือการตั้งค่า change ก็คือการเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เอ่อ โชว์ก็คือการแสดง hide ก็คือการซ่อนลักษณะคล้ายๆประมาณนี้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้สวัสดีครับ